ตอนนี้เราพามาที่ครัวเขาหลง เดี๋ยวเราไปด้านในกัน สังเกตคือ จุดตรงทางกลับรถลงอ่างเก็บน้ำชุน ลานโล่งมีที่จอดรถสะดวกสบาย บรรยากาศร้านน่านั่งมากค่ะ บรรยากาศภายในร้านดีมากทุกคน นี่วิวร้าน ไปดูวิวตรงนี้กัน ว้าว จัดร้านดี ดูดีมีสไตล์ นี่นะ ว้าว ดูวิว ถ้าหมอกลงจะสวยมาก จุดถ่ายรูปที่เขาทำไว้ให้ค่ะ นี่สวยไหม จุดนี้จะมองเห็นวิวถนนเขาค้อ นี่บรรยากาศสวยมาก นี่คือเมนูแนะนำของที่เรา
รถใหญ่ไปเนาะ เออ บอกที่คุยไอ้นุ้ย รถ รถก็เลยอันรถปักอ่ารถ
บรรยากาศดีวิวสวยมากดู
พอเอาเราไปกันได้เอา
ตรงนั้นเราเห็นเส้นถนนเขาค้อ แล้วดูหมอกขึ้นตรงโน้น สวยมาก
แดง